สวัสดีครับทุกๆคนครับ วันนี้มาที่พิชัยคาร์แคร์ ถนนพิชัยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆ เราก็เดินไปนะครับ เนี่ยฮะ รถเราก็อยู่ในกระบวนการ ฉีดน้ำล้างนะครับทำความสะอาด ก็ อาจจะได้ยินเสียง เครื่องปั๊มน้ำหน่อยนะครับ เนี่ยฮะ เนี่ยเราถ่ายทำกันเลยวันนี้ ดูกันชัดๆเลย เนี่ยฮะ เราก็จะดูนะครับ เนี่ยฮะ เราเริ่มจากล้างล้อก่อนเลยนะครับ นะฮะ ล้างล้อก่อนเลย เนี่ย จะได้ยินเสียงเครื่องยนต์ เครื่องปั๊มน้ำดังนะฮะเครื่องปั๊มน้ำ <laughs> เครื่องปั๊มน้ำจะดังหน่อย นะครับเราถอยออกมาหน่อยดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวน้ำก็ฉีดเข้าเรา นะครับ เนี่ยฮะ แล้วเราถือโอกาส นี่นั่งเลยครับ แต่เราให้เห็นกระบวนการเลยว่าเขาทำยังไงครับ นี่ฮะคนที่ก็ฉีดใช้ น้ำ ความดันสูงนะฮะล้อล้างรถใต้ท้องรถอันนี้ฮะพอเราไปลุย น้ำท่วมมาเหมือนกันนะ ก็ขณะนี้ก็ รถไม่เยอะนะครับช่วงนี้รถไม่เยอะเราก็มีโอกาสได้เข้า เป็นคิวแรกๆนะฮะเนี่ยฮะ เนี่ยอีกเจ้าที่อีกส่วนหนึ่งก็ล้างล้อนะครับล้างล้อนะฮะ ก็ทำไปแบบนี้ เราก็จะถ่ายให้ดูไปยาวๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะตัดต่อ ดูที่ว่าล้างแล้วจะเป็นยังไงแล้วจะไปดูดฝุ่นกันยังไงนะครับ ก็ ต้องขออนุญาต <laughs> ถ่ายไปนะครับ เนี่ยฮะ เนี่ยล้างไปรอบคัน ก็เราก็ คงไม่พลาดแล้วล่ะเสียบสายไมโครโฟนแบบไวเลสไว้ เพื่อเราจะพูดจาปราศัย เพื่อให้ทุกคนได้รับฟังอย่างชัดเจนนะครับ เนี่ยขั้นตอนแรกก็น่าจะใกล้ๆจะเสร็จแล้ว ที่นี่คือพิชัยคาร์แคร์นะครับ ก็เรามา ใช้บริการที่นี่กันหลายครั้งแล้วนะครับ ความจริงที่นี่เขาก็มี ร้านอาหารปักใต้อยู่ด้วยนะครับแต่วันนี้เขาไม่ขายก็เลยแห้ว นะ ก็เลยแห้วก็เราก็เลย ถ่ายทำคลิปไปเลย ไม่ให้เสียเวลานั่งรอนะครับ เนี่ยฮะ นี่ครับ นี่เขามีโฟมด้วยนะเข้าใจว่าเป็นโฟมเนี่ยล้างด้วยโฟม เนี่ยฉีดโฟมเข้าไปสีขาวๆเห็นไหมครับเนี่ยฮะ ที่นี่ราคาก็แล้วแต่ขนาดรถนะครับ ของเรานี่ไซส์แบบ SUV ขนาดเล็กนี่ก็ เรียกว่าถ้าเผื่อล้างสีแล้วก็ดูดฝุ่นก็250 บาทครับ เนี่ยฮะ พอลงโฟมเสร็จแล้วเดี๋ยวพนักงานก็จัดแจง ก็เอา เนี่ยฮะ ฟองน้ำ ละเลงไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆเพื่อให้เกิดความสะอาด ครับ สวัสดีครับ ขณะนี้เราอยู่ที่พิชัยคาร์แคร์นะครับที่ ถนนพิชัยเขตดุสิตนะครับ เราก็ได้นำรถเข้ามาวันนี้มา เรียกว่าทำสปาหน่อย เอารถมาเข้าทำสปาหน่อยเมื่อวานนี้เราไปเที่ยวมานะครับก็เลยรถเลอะนิดหน่อยวัน จะเล็กหน่อยก็ราคาก็250 บาทเราใช้บริการที่นี่มาก็หลายครั้งแล้วนะครับก็บริการดีเยี่ยมเลยครับที่นี่พนักงานเป็นกันเองเจ้าของร้านเนี่ยเป็นกันเอง นะครับ ก็อนุญาตให้เราถ่ายทำ คลิปนี้ได้ด้วยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของร้านด้วยนะฮะ เนี่ยฮะเราก็ให้ดูไกลๆไปขณะนี้รถของเราก็อยู่ในกระบวนการ โน่นฮะ ทางโน้นอ่ะ กำลังชำระล้างนะฮะลงน้ำลงโฟม ก็ดูก็เป็นสเต็ปเดี๋ยวขั้นสุดท้ายก็น่าจะ มา เป่าลมนะครับ ก็เหมือนร่างกายมนุษย์นะครับก็ล้างกันไปล้างกันมาแล้วก็เสร็จแล้วก็มาไดผมแต่นี่เราก็รถไม่มีผมให้ไดนะก็ต้องใช้พัดลมเป่า นะเป่าไปเพื่อให้เกิดความ น้ำมันแห้งนะฮะตามซอกตามซอย ต่างๆ ก็เป็นครั้งแรกที่เราทำคลิปออกมาแบบนี้นะครับคิดว่า ทุกคนก็คงจะ ได้รับความรู้ไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ เช้านี้ปกติที่นี่เขามีอาหาร อย่างที่บอก มีอาหารจำหน่ายอาหารปักใต้นะครับ ซึ่งเราจะนั่งที่นี่แล้วก็เราก็กินอาหารไปแล้วก็รอจังหวะรถเสร็จเราก็รับรถกลับไปพอดีแต่วันนี้ ก็อย่างที่บอกเขาไม่ขายครับก็เลยแห้วไป นะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราก็มาเจอรถ ของเราที่จะนำมาทำ เป่าผมเป่าแห้งนะครับไม่ใช่เป่าผมเขาเรียกเป่าแห้ง นะฮะเป่าแห้ง เราก็มีการล้าง พื้นยางนะฮะ ทุกชิ้น เป่าแห้งนะก็บริการครบวงจรนะครับก็ที่นี่ก็โอเคอยู่ นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันอันนี้เราก็ดูกันไปอย่างเงี้ยนะฮะ ดูย้อนหลังไปนู่นนะรถเราเนี่ยอยู่ในกระบวนการนะฮะเนี่ยกระบวนการ ก็โอเค ครับแต่ที่นี่เขามีเครื่องปั๊มน้ำไงมันจะดังไงแล้วเราก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยงเครื่องปั๊มน้ำห่างๆออกมาหน่อย ไม่งั้นก็ดังฟีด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 ก็ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ รถของเรานี่มาจาก step ที่1ก็มา step ที่2เนี่ยฮะเดี๋ยวมาในโซนนี้เราก็ จะ ทำการ เป่านะใช้ลมเป่าเนี่ยฮะ เนี่ยเริ่มแล้วครับ เดี๋ยวเราจะแพนให้ดู ราคากันหน่อยนะครับ ราคาค่าบริการค่าล้างรถเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองซูมเข้าไปดูนะครับ ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่านะครับเนี่ยฮะ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มันจะมืดๆดูมืดๆหน่อยนะครับเพราะที่มันมีหลังคา แสงก็เข้ามาไม่ถึง นี่ฮะเสียงรถก็ เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆได้ว่าเขาทำอะไรกันบ้างนะครับ ดูกันครับ ไปดูกันเลย ไปดูกันเลย เนี่ยครับ นี่ เป่าทุกซอกทุกมุม ที่นี่บริการ โอ้โหเฉียบขาดมากครับสะอาดสะอ้าน ใครที่ไม่เคยใช้บริการก็ลองมาดูที่นี่นะครับพิชัยคาร์แคร์นะครับ เนี่ยนี่เข้าใจว่าที่ผมถ่ายอยู่นี่น่าจะเป็นเจ้าของฮะ <laughs> ดูเงาเฮงเอาว่าใช่เลยครับ เนี่ยฮะ ฟิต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 เลยเนี่ยล้างเป่า นี่ก็เช็ดไป นะเช็ดไป ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เนี่ยดูไปรอบคันเนี่ย นี่ครับนี่ครับ เนี่ย โตโยต้าครอสนี่รูปหล่อไม่เบานะครับ เนี่ยรูปทรงสวยงามทีเดียว ขับสบายไร้กังวลเมื่อวาน ก็ทดสอบมาแล้วด้วยตนเองนะครับ เนี่ยฮะ ข้างในรถเนี่ย ดูกันชัดๆเลยครับ เนี่ยฮะเป่าทุกซอกทุกมุม รับรองว่าสะอาดแน่นอน ใครใช้บริการอยู่ที่ไหน ไม่ว่ากัน แต่ที่นี่ ผมขอรับประกันเลยว่าที่นี่นี่ แม่สบายใจครับ พิชัยคาร์แคร์ครับ ตั้งอยู่ใกล้แยกพิชัยเลยนะครับมาหาง่ายนะฮะ search ใน Google ก็รู้นะครับ Google Map เนี่ยบอกว่าพิชัยคาร์แคร์เนี่ย ขึ้นเลยครับ เนี่ยก็ทำความสะอาดภายในรถนะฮะเนี่ย เช็ดถู ทุกซอกทุกมุม ขณะที่เรานั่งรอ รับรถนะครับเราก็จะมาคุยกับ เพื่อนเพื่อนกันเล็กน้อยนะครับว่าวันนี้เป็นวันที่ 14 ตุลาคมนะครับ สำหรับเดือนตุลาคมนี่ก็เป็นเดือนที่มีอะไร เยอะแยะเลยประวัติศาสตร์ก็มีบันทึกกันไว้เยอะแยะนะครับก็ลองติดตามดูข่าวสารบ้านเมืองกันก็แล้วกันแต่ว่าเราจะไม่พูดถึงเรื่องการเมืองนะครับ วันนี้เรามาใช้บริการที่ พิชัยคาร์แคร์นะครับโดยนำรถของเรา เป็น Toyota Cross นะฮะ ไฮบริดซะด้วยรุ่นนี้ เมื่อวานนี้เราก็ไป ลุยต่างจังหวัดมาก็ไปที่ ชะอำนะครับ 11 12 13 นะไป 11 กลับ 13 วันนี้ 14 เช้าก็ฝนไม่ตกก็เลยเอารถมาทำเนี่ยขณะนี้เราก็ว่านั่งบันทึกภาพอยู่ที่ร้าน คาร์แคร์นะฮะพิชัยคาร์แคร์ ก็ โอเคอยู่นะร้านนี้ก็อยู่ไม่ไกลอ่ะนะฮะ อยู่ในเขตดุสิต ก็เดินทางสะดวกสบายถ้าใครอยากจะมาก็อย่างที่บอกนะครับ search คำว่าพิชัยคาร์แคร์ ก็ Google Map ก็จะขึ้นมาเด้งขึ้นมาเลยนะครับ ที่นี่ก็มี ใกล้ๆก็มีเซเว่นนะครับ นะแถวนครชัยศรีเนี่ย เขตดุสิตเนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ ร้านอาหารเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ แล้วก็ใกล้ๆก็มี โลตัสมี ห้างใหญ่ๆเยอะนะครับไม่เจียระไนกันไม่หมดนะครับ ก็ อย่างที่บอกอะที่นี่เป็นศูนย์รวมอาหารเลย ปกตินี่เราก็จะมานั่งรอแล้วก็เรานั่งกินข้าวแต่วันนี้ไม่ขายนะวันนี้อาหารไม่ขายเราก็เลย เดี๋ยวกลับไปกินบ้านแล้วกัน หรือว่าเดี๋ยวอาจจะซื้อเซเว่นก็ได้เซเว่นนะฮะซื้อเซเว่นมา ก็ วันนี้เราใส่เสื้อเบอร์อะไรฮะเบอร์24เช่นเคยนะครับเราใส่เสื้อแขนกุดมาวันนี้แบบลำลองสบายๆ นะครับ ก็ character ของเราคือใส่แว่นนะครับ แว่นตา แต่ไม่ใช่แว่นตาดำนะเป็นแว่นตาสีชา <laughs> นะฮะ ก็ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งรถก็คงเสร็จแล้วล่ะครับ นะครับ เรามาดู ด้านหน้าของ พิชัยคาร์แคร์นะครับ เนี่ยฮะเราจะพามาดูใกล้ๆ เนี่ยเขาจะเขียนบอกว่าล้างรถเชิญทางนี้ครับ 7 โมงถึง 18 นาฬิกานะครับ อันนี้ก็ อยู่ติดถนนเลยนะครับ นี่ฮะ เนี่ยเราดูถนน วันนี้ถนนเงียบๆนะครับ เดี๋ยวเราจะข้ามถนนไปฝั่งนู้นนะครับแล้วก็ถ่ายตรงข้ามมานะครับ เนี่ยฮะ บริเวณ ถ้าเรามาจากสี่แยกพิชัยนะฮะด้านหน้านู่นน่ะ ตรงมาเข้ามาถนนพิชัย แล้วก็จะเข้ามาประมาณสัก300 เมตรเห็นจะได้นะครับเราก็จะเห็นนะ เพื่อเนี่ยร้านอยู่ทางนี้เองอยู่ใกล้กับเซเว่นนะครับ อยู่ใกล้กับ เนี่ยที่เห็นด้านหน้านู่นก็คือแยกพิชัย นะครับอันนี้ก็ ซอยอาคารสงเคราะห์นะครับ พอถึงซอยนี้ปั๊บมันจะอยู่50 เมตรเลยนะฮะใกล้50 เมตรเลยแล้วก็ ท่านไม่ต้องกลัวนะครับถ้าจะเลยเนี่ยมันจะมีเซเว่นอยู่นะติดกับเซเว่นเลยนะครับ ติดเซเว่นเลย นะครับ เนี่ยฮะ เดินไป วาบวาบเดินไปเรื่อยๆแต่เราก็ไม่ได้ อะไรอ่ะเนี่ยมีรถรู้สึกจะมีรถเข้ามาบริการเนี่ย ภายใน บริเวณที่ล้างรถ มาแล้ว รถเราออกมาแล้วครับ เรียบร้อย เนี่ยฮะ สวยเลยสวยเลย นะครับเนี่ยพอดีเลยรถออกมาแล้วนี่ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็ชำระเงินสิขั้นตอนนี้เราก็ชำระเงิน โอเคแล้วใช่ไหมครับ ครับครับที่นี่เบอร์โทรศัพท์หมายเลขอะไรครับ
081 130 3883
ครับผมขอทวนนะ 081
130
130
3883
3883 นะครับก็ทุกคนมาใช้บริการได้นะครับ นี่เข้าใจว่าพี่เป็นเจ้าของที่นี่ นะฮะ ก็ โอเคครับก็ขอบคุณแล้วก็ ถือโอกาสจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะโอกาสหน้าเจอกันใหม่ นะครับสวัสดีครับ